สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ หนูจะมาทดลองน้ำอารมณ์ลาวา อันนี้เป็นลาวาแม่หนูต้องนั่งถอยห่างแบบนู้นแล้วแม่ด้วย แม่จะถอยไหม
โอ โอเค
แม่ต้องถอยนะ
อะไรนะคะ
แม่ต้องถอยไปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันพุ่ง
ได้ค่ะ
พ่อพ่อหนูให้ชามาไหว้พ่อหนูบอกว่า เดี๋ยวทำความสะอาดมันจะเลอะเดี๋ยวมดมันจะขึ้น
อ่า น้ำอัดลมลาวา อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะอง
แล้วก็ก็จะมีน้ำอัดลมค่ะ
ุ่น ค่ะ
พ่อซื้อขวดเล็กมาให้หนูสามขวด
อ๋อ
ทำไมแม่จะเอาสามขวดในทีวีเขาแค่หนึ่งขวดเอง
อ๋อ แม่อยากให้เห็นหลายๆสีไงว่าน้ำอัดลมจะเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ
ขวดแรกเราใช้สีอะไรคะ
สีเขียวเป็นน้ำเขียว และก็นี่คือเมนทอสของเรา
เป็นน้ำเขียว อ่า เมนทอสขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
อ่า อันนี้เมนทอสนะคะ
หนูตื่นเต้นมากเลย
<laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกขององุ่นนะคะ ที่ทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำอัดลมลาวานะคะ อ่า เอาแล้วยัง
เอาแล้ว
เริ่มเลยใช่ไหม อ่า โอเคเดี๋ยวเอาทำทีละขวดเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยๆเปิด เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดแบบนี้
เราทำทีละขวดอ่ะ ค่อยๆเปิดก่อน
เพราะว่าดิวทำตกหนูกลัวมันพุ่ง
เหรอคะ โอ้โห ไอ้สีขวดสีเขียวนี่คือองุ่นอะโยนแล้วแบบ
ไม่ไม่ได้โยนทำมันตก
หล่น ทำตกนะคะ แล้วมัน
เฮ้ยทุกค
เห็นไหมมี เอาปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ
น
เอาเปิดแล้วต้องเอาเมนทอสใส่ เอาเปิดเมนทอสก่อนลูกอย่าเพิ่งเปิดน้ำอัดลม เตรียม เตรียมเมนทอสก่อน เตรียมเม็ดเมนทอสประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดนะคะ
โอ้เยอะจัง ขวดเล็กประมาณนี้กี่เม็ดมันถึงจะ
<laughs> ใช่เอาสี่เม็ดก็ได้ค่ะ เราจะใส่ขวดละสี่เม็ด
หนึ่ง สอง
เอาหุ่นเอามาวางตรงใกล้ๆข้างหน้า
คุณยายอ่ะขวดใหญ่ประมาณนี้ใส่ไปหนึ่งเม็ดพูม
<laughs> ไหนขอดูหน่อยว่าเม็ดมันเป็นยังไงสีอะไร ไหน อันนี้คือเม็ดเมนทอสใช่ไหม อ่ะ
สาม
สาม
ก็สี่อ่ะครบสี่เรียบร้อยแล้วครบสี่
ได้กี่เม็ดแล้ว อ่ะเตรียมสี่เม็ดไว้สองกอง เอากองแรกเอากองไว้ตรงนี้ก่อน เห็นไหม อ่ะเก็บขึ้นมาก่อน อ่ะ
ยังไม่เป็นไร
อ่ะหนูเอากองไว้ตรงนี้ อ่ะเห็นไหม เห็นไหม ยังไม่ได้ทำการทดลองเลยนะคะทุกคน อ่ะ อันแรก อ่ะ นี้เตรียมอีกสี่ เตรียมไว้ก่อน เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนอีกสี่เม็ด
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
โอเค หนึ่ง
หนึ่ง เราจะใช้
เราไปทุกตด
<laughs> รถบรรทุกตด เราจะใช้ขวดละสี่เม็ดนะคะทุกคน
สอง
นี่ให้องุ่นนับ
สาม
เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน เพราะว่าต้องใช้ความรวดเร็วใช่ไหมองุ่น
คือแบบใส่ปุ๊บวิ่งเลย
ใส่ปุ๊บแล้วองุ่นจะวิ่งเลยนะคะทุกคน น้ำอัดลมลาวา
โอ้แล้วมันมีสีเม็ดมันใส่ยากเลย
อ่า ปฏิกิริยาที่เกิดฟองจำนวนมากมหาศาลพุ่งออกมานะคะ จากขวดนะคะ จะคล้ายๆกับการที่เราเขย่าขวดก่อนที่จะเปิดใช่ไหมคะองุ่น
แม่
ทานไปแล้วอันหนึ่ง <laughs> อ่ะ ซึ่งเป็น ทำไมมันเป็นเช่นนั้นนะคะองุ่น เป็นผลจากลูกอมเมนทอสใช่ไหม ไหนลูกอมเมนทอสขอดูใกล้ๆหน่อยองุ่น เขาบอกว่าลูกอมเมนทอสนะคะ
อืม
จะมีอะไรนะคะ จะมีผิวขรุขระและจะมีรูเล็กๆใช่ไหมลูก
กด
จำนวนมาก ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นฟองเล็กๆของของน้ำอัดลมอะค่ะ
รูเล็กแบบเล็กเล็กประมาณโควิดอ่ะ
เข้า ใช่เข้าไป ใช่ เข้าไปอยู่ตามรูต่างๆ ทำให้เกิดการเร่งปฏิกิริยาสารละลายอย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่องนะคะ จนทำให้เกิดปฏิกิริยาฟองจำนวนมาก พุ่งออกมาจากปากขวด โอ้โห อยากดูแล้วอะ องุ่น พร้อมยัง พร้อมยัง
แม่แม่ฝนหนักแล้วอ่ะ
ฝนหนักแล้ว เอาเอาทุกคนต้องรีบแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง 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 แป๊บนึงลูก เอาขวดนี้ออกมาวางไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อมันพุ่งใส่อันนี้ ไม่ใช่ เอา เอาชุดที่สองมาวางไว้ตรงอันนี้ก่อน ไม่ อ่า นั่นแหละ เอาเมนทอสมาด้วย หยิบเมนทอสมาด้วย เรา เราแยกเป็นชุดๆก่อน ทำทีละชุด อ่ะ แยกวางไว้ก่อนนะคะ อ่ะ อ่ะ เปิด อ่ะทำการทดลองแล้วนะคะ
เออ
เดี๋ยวแม่ลุกก่อน <laughs>
เพราะว่ามันเต็มด้วยหนูกลัวมันเต็มแล้วมันพุ่งเร็วมาก
อ่ะ แล้วเร็ว
แล้วเราใส่เข้าไปเม็ดหนึ่งก่อนนะ
อ่ะ จับ จับทั้ง ทั้งสี่เม็ดเลย จับทั้งสี่เม็ดใส่พร้อมกันเลย ไม่งั้นคุณจะใส่ไม่ได้นะคะ ค่อยๆใส่จับ จับเหมือนจะแบบ จะเอาลงได้ทั้งสี่เม็ดอ่ะ อ่ะ โอเค พร้อมยัง one two three โอ้โห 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 เฮ้ย มันก็ไม่ได้รุนแรงมากนะงุนโหคนดูดิ ฟอง
เอออยากกินอ่ะ
ฟองออกมาเต็มเลย
ทุกคนเราลองชิมดูไหม
ลองชิมดูไหม ทานได้เหรอ อ่ะ ลองทานดู อืม
ไม่ได้ใช่มันแรงมากอ่ะ
<laughs> อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะทดลองอันที่สองนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาชุดสองแล้ว
อ่า ชุดสองนะคะ เมื่อกี้พุ่ง เอาหมุนใส่ไปสี่เม็ดใช่ไหม ชุดสองก็จะใส่ไปอีกสี่เม็ดใช่ไหมคะ อ่า เปิดแล้ว วางแล้วนะคะ ถ้าเราใส่เยอะมันจะพุ่งเยอะไหมอ่ะ
ไม่รู้
เหรอ งั้นองุ่นเอาใส่อีกไหม ชุด ชุดสองเพิ่มไปอีกสองเม็ดไหม เป็นหกเม็ดไหม อ่า ใส่เมนทอสเพิ่มไปอีก เดี๋ยวชุดสองเราจะใส่เมนทอสเพิ่มไปอีกสองเม็ดนะคะทุกคน
ไม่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 
อ่า อ่ะองุ่นจับเลยแล้วใส่พร้อมกัน อุ้ย โอเค กรอกเข้าไปเลยใช่ไหม อ่า มือป้องป้อง พร้อมยังบอกนะ พร้อมยังคะ หวาน
ยังยังยัง
ยัง จะจับยากนิดนึง อ่า ค่อยๆลำเลียงลูก อ่า นั่นแหละ เอาใส่อย่างนั้นแหละ ใส่อุ้งมือไปเลย one two three โอ้อันนี้ยิ่งใส่ยิ่งยิ่งยิ่งเยอะค่ะทุกคน ดูดิ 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 โอ้ ยิ่งใส่ยิ่งเยอะเนาะองุ่นเนาะหกเม็ดรู้สึกว่าจะอะไรนะคะองุ่น
ไม่ว่า
จะเยอะกว่านะคะ อ่า ให้องุ่นสรุปคลิปนี้หน่อยค่ะ การทดลองสำเร็จไหมคะ
ทุกคนลองเขย่าดูไหม
อ่ะ ลองเขย่าดู
ลองเขย่าดูก่อน
อ่า อ่า พอแล้วมันไม่ฟูแล้วลูก มันจะฟูได้แค่ครั้งเดียวนะคะ
อืม
อ่า อ่า ให้องุ่นสรุปการทดลองหน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็จบกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคน หนูอยากไปชมฉี
อยากผสมสี อ่า ให้เล่น เล่นต่อแล้วนะคะตอนนี้ โอเค โอ้โห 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 เป็นสีอะไร สีเขียวเจอสีชมพูเป็นสีอะไรคะ
เน่า
เน่า กลายเป็นสีดำ เอ้ย สีน้ำตาลไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย